มานะคะ หลังจากที่แม่เพนนำเสนอแนวทางฮานอยรวมฮานอยแยกครบให้กับ เอฟ ซี ทั้งช่องไปแล้วของวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกแปด นะคะ คลิปนี้นะคะแม่เพนจะพา เอฟ ซี ทั้งช่องมาตามเอาหลักสิบล่างของอาจารย์ตีแปดริ้ว แล้วก็เลขชุดล่างนะคะ อาจารย์ตีคัดเน้นมาให้เม็ดเดียวเน้นๆนะคะ ว่าจะได้ตัวใดมาฝาก เอฟ ซี ทั้งช่องกลับไปเบิ่งน้ำกันนะคะ แล้วก็ชุดบนชุดล่างของพ่อเกลียงด้วยว่าพ่อเกลียงเน้นตัวใดคัดตัวใดมาให้นะคะ ไปเบิ่งน้ำกันค่ะ แต่ว่าก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อเกลียงของอาจารย์ตีแปดริ้ว แม่เพนจะมาทวนคืนของทุกสำนักที่แม่เพนลงคลิปให้ไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีหลายๆคนถามหาของตาปากน้ำโพคือบ่เห็น ของอาจารย์สวัยเลขสามตัวเลขติดสามตัวคือบ่เห็น แล้วก็มีหลายๆอาจารย์ที่แม่เพนลงคลิปไปให้หมดแล้วนะคะ เอฟ ซี บ่เห็นแม่เพนจะมาทวนขึ้นให้ครบทุกสำนักในคลิปนี้นะคะอ่ะผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้ถูกบนถูกล่างถูกสามตัวตรงๆ หาหยิบซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันนะคะเนาะค่ะอ่ะมาเบิ่งค่ะ ของเขาฝากมารัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดนะคะ ให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่สี่กับห้าชุดสามตัวบนห้าสี่สอง สี่ห้าสามชุดสองตัวบนล่างสี่สองห้าสอง สี่สามห้าสามจะบ่มีตัวเก่ามาเทียบให้เบิ่งเพราะว่าแม่เพนลงคลิปไปหลายคลิปแล้วนะคะอ่าอันนี้เป็นของเขาฝากมานะคะ เอฟ ซี ทั้งช่องเห็นแล้วก็ไปต่อนะคะทวนขึ้นให้เนาะค่ะเพราะว่าหลายๆคนจะถามหาเนาะส่วนของตาปากน้ำโพงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดตาให้วิ่งลูดบนล่างมาห้ากับแปดชุดสามตัวบนห้าแปดห้า แปดห้าสองชุดสองตัวบนล่างห้าสองแปดสอง ห้าห้าแปดห้านะคะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของตาปากน้ำโพนะคะนี่ค่ะไปต่อนะคะส่วนของหลวงตางวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่เก้ากับศูนย์ชุดสามตัวบนศูนย์เก้าสาม ศูนย์เก้าสี่ชุดสองตัวบนล่างเก้าสาม ศูนย์สาม เก้าสี่ ศูนย์สี่นะคะอันนี้เป็นของหลวงตานะคะนี่ค่ะได้แล้วไปต่อนะคะ มาต่อที่ของเซียนศรีสะเกษงวดที่แล้วของเซียนศรีสะเกษก็เข้าบนเต็มๆตรงตัวกลับนะคะเพิ่นให้มาหกสี่บนตัวเน้นวงกลมให้นะคะเลขออกสี่หกบนเนาะค่ะวิ่งหกตัวเดียวหกมาบนนะคะส่วนล่างงวดที่แล้วหลุดเนาะงวดนี้เซียนศรีสะเกษให้มารัฐบาลไทยงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดบนวิ่งเจ็ดเม็ดเดียวสามตัวบนให้สามเจ็ดสี่ เม็ดเดียวนะคะสองตัวบนเจ็ดสี่เม็ดเดียวค่ะ ส่วนล่างงวดนี้วิ่งหนึ่งเม็ดเดียวค่ะหนึ่งหกหนึ่งแปด เน้นที่หนึ่งหกนะคะสองตัวล่างเน้นที่หนึ่งหกเนาะอันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของเซียนศรีสะเกษงวดที่แล้วเข้าบน ตัวเน้นวงกลมให้นะคะให้แต่ว่าออกตัวกลับเนาะให้มาหกสี่เลขออกสี่หกบนนะคะ อ่าอันนี้งวดนี้ได้มาแล้วไปต่อค่ะ นี่ค่ะผู้ใดถามหาตัวเลข ติดสามตัวของอาจารย์สวัยเนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดอาจารย์สวัยให้ซื้อเลขไม่ติดสามตัวนี้ไม่มีสิทธิ์ถูกหวยก็จะมีสอง สาม สี่นั่นเองค่ะส่วนเลขเด่นประกบหรือว่าตัวประกบนะคะก็จะมีบนล่างนะคะ เลขติดสามตัวบนล่างนะคะ เอฟ ซี เนาะเพราะว่างวดที่แล้วสี่มาบนห้ามาล่างนะคะงวดที่แล้วให้สาม สี่ ห้าเนาะงวดนี้ให้สอง สาม สี่นะคะ เลขตัวประกบถ้าผู้ใดชอบตัวใดก็เอาไปจับใส่สามตัวนี้นะคะมีห้า หก เจ็ด ศูนย์นะคะเดี๋ยวโค้งสุดท้ายอาจารย์เพิ่นจะจับคู่มาให้เนาะ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์สวัยที่ผู้ค้นถามหาหลายๆนะคะแคปหน้าจอค่ะสอง สาม สี่ค่ะงวดนี้เลขติดสามตัวนะคะ อ่าส่วนของแอดมารวยงวดนี้วิ่งลูดบนล่างบอมีนะคะบ่ได้ให้ตัววิ่งตัวลูดเพิ่นจับคู่มาให้เลยนะคะก็คือสามตัวบนให้มาเม็ดเดียวห้า แปด สามชุดเน้นสองตัวบนล่างแปด สาม ห้า สามชุดรองสองตัวบนล่างสี่ สาม หก สามและหก สองนะคะ ก็ จะประมาณนี้ของแอดมารวยงวดที่แล้วก็ออกอยู่ในชุดสามตัวบนนะคะห้า แปดเข้าล่างเนาะ อ่าไปต่อค่ะ ส่วนของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ค่ะเลขล่างสองตัวล่างตรงๆนะคะเพิ่นกระจับคู่ให้มีหก ห้า หก สี่ หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หกนะคะเพิ่นเน้นให้ที่ หก ห้าและเจ็ด ห้านะคะอันนี้เป็นแนวทางรัฐบาล ไทยของอาจารย์หนุ่มกาฬสินธุ์ให้งวดนี้เป็นงวดแรกนะคะสำหรับสองตัวล่างนั่นเองเนาะค่ะ สองตัวล่างตรงๆเนาะเพิ่นมาเนาะก็มีทั้งหมดหกคู่หก ห้า หก สี่ หก หก เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หกเน้นที่หก ห้ากับเจ็ด ห้าเนาะ อ่าอันนี้ก็มาต่อที่ของพ่อเกลียงนะคะชุดล่างเนาะค่ะรัฐบาลไทยล่าง พ่อเกลียงให้วิ่งลูดบนล่างเด่นที่แปดกับเก้านะคะงวดนี้วิ่งลูดบนล่างแปดกับเก้าชุดเน้นสองตัวหนึ่ง แปด สี่ แปด สอง เก้า สาม เก้าชุดกันศูนย์ เก้า สาม แปดกับเจ็ด แปดนะคะอันนี้เป็นชุดล่างของพ่อเกลียงแคปหน้าจอเด้อค่ะเนาะ ล่างงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดของพ่อเกลียงให้วิ่งลูดแปดกับเก้าบนเออแปดกับเก้าล่างนะคะ เอฟ ซี ไปเว้าบนล่างเนาะค่ะขอโทษหลายๆมันลึงปากเนาะ มันเว้าติดปากแล้วเว้าบนล่างนะคะมันก็เลยเว้าไปเนาะอันนี้เป็นชุดล่างนะคะวิ่งแปดกับเก้าเน้นชุดเน้นสองตัวล่างหนึ่ง แปด สี่ แปด สอง เก้า สาม เก้าชุดกันสองตัวล่างศูนย์ เก้า สาม เก้าแล้วก็เจ็ด แปดนะคะ อ่ามาเบิ่งชุดบนค่ะชุดบนพ่อเกลียงปล่อยมาแล้วค่ะงวดที่แล้วของพ่อเกลียงก็เข้าที่สี่หกบนตรงๆนะคะ สำหรับงวดนี้พ่อเกลียงเออมีมีตัวเก่าให้เทียบให้เบิ่งอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เนาะพ่อเกลียงให้วิ่งบนมาหกกับห้านะคะเนาะหลักสิบบนมีสี่ห้าหกเจ็ดนะคะงวดนี้แล้วก็หลักหน่วยบนมีสามสี่ห้าหกเนาะ ชุดสามตัวบนพ่อจะเน้นให้ที่ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก หก ชุดกันสามตัวบนมีสอง หก สามกับสาม สาม หก แล้วก็ชุดเน้นสองตัวบนมีหก สาม หก ห้า หก หกและสาม หกนะคะ ค่ะงวดที่แล้วเนาะพ่อเกลียงวิ่งบนให้มาเด่นที่สี่กับเก้าเนาะเพิ่นให้เด่นเก้าแต่ว่าเลขออก สี่นะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะเพิ่นจับชุดสามตัวบนให้เนาะ เออสามตัวบนนี่ สามหกสี่แปดหกสี่เนาะก็เลขออกหก หกสี่หกนะคะ ก็เข้าที่หกสี่เนาะของเพิ่นชุดบนงวดที่แล้วเลขออกสี่หกออกตัวกลับเนาะบ่แม่นตัวตรงเนาะนี่ค่ะ งวดนี้ให้วิ่งบนเนาะเด่นที่หกกับห้า หลักสิบบนสี่ห้าหกเจ็ดหลักหน่วยบนสามสี่ห้าหก ชุดสามตัวบนเน้นที่ศูนย์ หก สาม ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก หกชุดกันสามตัวบนมีสอง หก สามกับสาม สาม หก ชุดเน้นสองตัวบน หก สาม หก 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 ห้า และสาม หกนะคะ ก็อันนี้กลับให้แล้วเนาะก็ก็เหลือแค่สามคู่เองนะคะ เอฟ ซี เนาะ หก สาม สาม หกแล้วเนาะค่ะก็ถือว่าเป็นตัวกลับอ่ะ เอฟ ซี ทั้งช่องแคปเอาชุดบนและชุดล่างของพ่อเกลียงก่อนนะคะเดี๋ยวพาไปตามของอาจารย์ตีแปดริ้วเนาะ นี่ค่ะ แคปออเดอร์หน้าจอ ชุดบนและชุดล่างของพ่อเกลียงนะคะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดนะคะรัฐบาลไทยเนาะ แม่เพ่นจะเบ้า สับสนกันระหว่างลาวฮานอยรัฐบาลไทยมักจะหลงเบ้านะคะ เอฟ ซี เพราะว่าแม่เพ่นลงคลิปทุกมือเนาะ ฮานอยลาวเนี่ยจะหลงกันตลอดนะคะ อ่าได้หรือยังไปต่อของอาจารย์ตีแปดริ้วนะคะอ่ะเอามาเบิ่งชุดบนของอาจารย์ตีแปดริ้วก่อนเพราะว่า อาจารย์ให้มาก่อนแล้วเนาะมาทวนคืนให้อีกเทื่อนึงค่ะชุดบนของอาจารย์ตีแปดริ้วงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดวิ่งบนหกเม็ดเดียวนะคะงวดนี้ก็หกเหมือนเดิมเนาะงวดที่แล้วก็วิ่งหกเม็ดเดียวเด่นหกนะคะ งวดนี้หลักร้อยมีห้ากับสี่หลักสิบมีหกกับห้าหลักหน่วยมีเจ็ด สาม สองเนาะอาจารย์จับคู่ชุดสามตัวบนให้เม็ดเดียวค่ะห้า หก สองเนาะชุดสองตัวเน้นที่หก สองนะคะสองตัวบนแล้วก็กันหก เจ็ด หก สาม ห้า หกนะคะ อันนี้เป็นชุดบนของอาจารย์ตีแปดริ้วเนาะอ่า ไปต่อชุดล่างและ หลักสิบล่างกันนะคะนี่มาแล้วนะคะหลักสิบล่างของอาจารย์ตีแปดริ้วถ้าไม่มาหลักสิบก็ถือว่า หลุดนะคะเพิ่นว่าเลขหลักสิบล่างสี่ตัวนี้ จะมาหนึ่งตัวนะคะเพิ่นว่ามีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่นะคะมีศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ส่วนเลขวิ่งล่างงวดนี้ ของอาจารย์ตีให้ วิ่งศูนย์เม็ดเดียวนะคะเนาะวิ่งศูนย์เม็ดเดียวเพิ่นว่าเลขชุดอ่าให้ศูนย์เด่นศูนย์เพราะว่า ชนกันเจ็ดสูตรนะคะเพิ่นว่าเนาะ นี่ค่ะแล้วเพิ่นก็จับคู่ชุดสองตัวล่างให้มีศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สองกันหนึ่ง สี่ฟันธงให้เม็ดเดียวค่ะก็คือศูนย์ หกนั่นเองนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นแนวทางชุดล่างของอาจารย์ตีแปดริ้วนะคะหลักสิบล่างมีสี่ตัวมาหนึ่งตัวถ้าบ่มาหลักสิบก็ถือว่าหลุดนะคะเพิ่นว่าเนาะ ส่วนล่างวิ่งศูนย์เม็ดเดียวนะคะศูนย์เด่นชนกันที่เจ็ดสูตรเนาะจับคู่ชุดสองตัวล่างมีศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ สองกันหนึ่ง สี่ส่วน คัดเน้นเม็ดเดียวให้ก็คือศูนย์ หกนั่นเองนะคะ แคปหน้าจอเอาชุดบนและชุดล่างนะคะ ของอาจารย์ตีแปดริ้วเนาะงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดนะคะ ผู้ใดมักตัวใดชอบตัวใดเนาะอยู่ในใจมีตัวใดแน่คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกแลกเปลี่ยนตัวเลขแนวทางนำกันได้อยู่ใต้คลิปเด้อค่ะเนาะแบ่งปันกันไปนะคะ เอฟ ซี ให้แนวทางฟรีนะคะ ทาง YouTube เท่านั้นเนาะของพี่พหัสก็เช่นกันเนาะอยู่ทาง YouTube จะให้แนวทางฟรีของทุกเซียนทุกอาจารย์เนาะส่วนผู้ใดที่ไปหลงเชื่อทาง Facebook หรือเพจต่างๆเนาะที่เอารูปเอารูปภาพครอบครัวของแม่เพ็ญของพี่ประหัสไปขึ้นหน้าปกแล้วก็ตั้งชื่อเฟซชื่อเพจเยอะแยะไปหมดเป็นของปลอมเด้อจ้าเนาะแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องทาง Facebook กดลิงก์กดไลน์เข้าไปเนาะสแกนไลน์เข้าไปแล้วก็เรียกเก็บเงินกับ เอฟ ซี เนาะทางเราบ่เคยเฮ็ดเด้อค่ะเนาะให้ระมัดระวังกันแน่ค่ะ เห็นผู้ใดเบิ่งติดตามทางเพจแต่เตือนกันบ้างเด้อจ้า เอฟ ซี เป็นสะพานบุญให้กันต่อๆหลายๆคนแน่เนาะค่ะ เพื่อบ่ให้ตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพเด้ออ่ะคลิปนี้แม่เพ็ญก็ขอให้ เอฟ ซี ทั้งช่องและทุกเซียนทุกอาจารย์ที่เข้ามาให้แนวทางช่องน้องคำแพง channel เนาะค่ะ แล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้ทุกๆมือแม่เพ็ญก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังดังปรารถนา คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนาทุกท่านทุกคนเด้อทั้งผู้ให้และผู้รับได้รับแต่สิ่งดีๆจ้า สวัสดีค่ะ